นี่คือความสำคัญ ที่ผู้หญิงจะต้องให้ความสำคัญ กับสิ่งเหล่านี้ ไม่ใช่ให้ผู้ชาย ถ้าหนูโฟกัสความสำคัญแบบนี้ตลอดเวลา ผู้ชาย วิ่งไล่ตามหนูแน่นอน หนูจะเป็นผู้หญิงที่เลิศแน่นอน โอเคไหมนะจัดลำดับความสำคัญผู้หญิงจ๋านะคะ ความสำคัญของหนูไม่ใช่ผู้ชาย คือตัวหนู myself and I ฉัน ตัวฉัน และ I นั่นก็คือฉัน นะคะ priority เราต้องมีเขาเรียกว่าลำดับ priority ของเราก็คือตัวเรานะคะลำดับความสำคัญคือตัวเราไม่ใช่ผู้ชาย ผู้ชาย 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 ไม่ใช่ priority ความสำคัญคือตัวเรา โอเคไหม ความสำคัญก็คือ my future not my past ความสำคัญของฉันก็คืออนาคตของฉันไม่ใช่อดีต 3 my self concept ก็คือ สิ่งที่ฉันคิดว่าตัวเองอยากจะเป็น 4 trust in the universe เชื่อมั่นในจักรวาล เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เชื่อในสิ่งที่เป็นแผนการของพระเจ้า ข้อ 6 up lighting relationship ยกระดับความสัมพันธ์ให้ฉันได้เจอความสัมพันธ์ที่เลิศนะคะ ยกระดับ ผู้คนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเราให้ฉันได้เจอคนที่เลิศความสัมพันธ์ที่เลิศ ไม่เอาความสัมพันธ์แบบเดิมๆที่มันไร้สาระข้อ 6 Think that inspire me ให้ความสำคัญกับการคิดถึงสิ่งที่ให้แรงบันดาลใจกับฉันนะคะ ข้อ 7 my physical healthy ก็คือมีร่างกายที่แข็งแรง และ 8 สุดท้าย financial health มีการเงินที่เลิศนะคะ มีการเงินที่เลิศ ถ้าหนูโฟกัสความสำคัญแบบนี้ตลอดเวลา ผู้ชาย วิ่งไล่ตามหนูแน่นอน หนูจะเป็นผู้หญิงที่เลิศแน่นอน โอเคไหมหน้าที่ของหนูคือ 1. โฟกัสตัวเอง 2. โฟกัสอนาคตไม่ใช่อดีต 3. โฟกัส self concept ก็คือสิ่งที่หนูเห็นตัวเอง สิ่งที่หนูคาดการณ์กับตัวเองว่าฉันอยากจะเป็น 4. เชื่อมั่นในจักรวาล 5. ยกระดับความสัมพันธ์ให้ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดี และก็เป็นเจอคนที่ดีมากขึ้น 6. Think the inspire คิดถึงแต่สิ่งที่ให้แรงบันดาลใจฉัน 7. นะคะ ให้ความสำคัญกับสุขภาพและ 8 ให้ความสำคัญกับ การเงิน Not a man.